วันนี้สนุกจะไปซื้อนกค่ะ และหนูมีเงินพอแล้วด้วย
มีกี่บาทคะ
หกร้อย หนูจะเลี้ยงได้เลี้ยงนกแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ไปซื้อนกก่อนค่ะ ไปแล้ว อืม ขึ้น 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 ขึ้นขึ้น บายบาย ผมชอบตัวเนี้ย สีดำกับสีม่วงอ้วนกับฟ้าเข้มอ่ะมันสวยดีออกอ่ะ เนี่ย โอ๊ย เฮ้ยอะไร อะไร ตัวหนึ่งหลับด้วย
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
หลับ ไม่มี love bird ไม่มี love bird ค่ะแม่
โอเคเดี๋ยวไปร้านอื่นนะ
ตรงนี้ไม่มี love bird แต่มีนก
ไป
แต่กรงต้องกลมอย่างนี้มาอ้วนเอาไหมแขวนง่ายดี
เล็กไป เล็ก
เออแม่
กรงสี่เหลี่ยม
แม่ อีกัวน่า
อีกัวน่าใช่ค่ะ
เต่าเทโถ
Turtle โอเค ไป
ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือดิ แอลกอฮอล์ล้างมือเป็นระยะมันจะขึ้นนู่นขึ้นนี่
เอาแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยค่ะสนอง
มีขนมที่ที่เราเจ้อ
เฮ ย
นี่โห
แม่ตัวเนี้ยเป็น love bird
หรอ
love bird มีแบบนี้ด้วย มันกลัวหมา
น่ารักอ่ะ
แม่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 
แต่เขาห้ามถ่ายรูปลูก
แม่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 ตัวเนี้ย
จ้ะ เออเออเออ หนูนี่ตัวอะไรอ่ะ
กระต่ายไง
เนี่ยเนี่ยนี่ตัวอะไรอ่ะกลมๆอ่ะหนูดูหนูดูนี่ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อหนูเคยดูค่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เป็นตัวหายาก
ตัวอะไรน่ารักจังเลยอ่ะ
น้องหมา
หนูหนู นี่ร้านนก
เนาะ ตัวนี้เหมือนแพนกวินเลย
เออ
แพนกวินอ่ะ
อ่ะเข้าไปดูลูกไปเข้าไปดูไป
ค่ะ
ไม่ต้องเข้าไปดูหรอก
แม่แม่ไปด้วย
ดูถ้ามันข้างนอกพอถ้าไม่ซื้อร้านเขาก็อย่าเข้าไปเลย
มันมันแล้วมันจะดู จะดูลูกป้อนไง ถามเขาสิว่ามีลูกป้อนไหม มีลูกป้อน love bird ไหมคะ หนอดูตัวนี้ดิทำไมมันติดกันอย่างเงี้ย
ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมตัวนั้นนอนอย่างเงี้ย
มันก็นอนอย่างนั้นแหละค่ะ
อ้าตลกอ่ะ
อ้าวตัวนั้นไปเหยียบเขานี่ ปล่อยให้เขานอนเถอะลูก
อยากเลี้ยงหนู
จ้า ลูกป้อนนี่มันสีตามนี้เลยใช่ไหมคะ
เงินแค่หกร้อยเอง
<laughs> ตัวเท่าไหร่อะคะ เจ็ดร้อยเหรอ มันเป็นสีอะไรอะคะ เจ็ดร้อย
มันไม่ดูร้านอื่นตั้งเยอะแยะก็
มัน sugar glider
นี่ไงหนูไปเอามายืนขวางทางเขา
นี่มัน sugar glider เฮ้ยกลัวน่ากลัว
สโหน meerkat ลูก อันนี้ meerkat
เมียแคทเหมือนอันตัวที่
ดูดูน่ารักเลย
เออต้นซื้อร้านนี้ไปจบอ่ะ
รูปได้ไหมอะคะ
โอ้สามพันห้าก็ราคาเยอะ
รูปได้ไหมอะคะ เฮ้ย
มีมีลูกป้อนของเออ love bird ไหมคะ อ๋อนี่ไงหนู มันมีสีฟ้าบ้างไหมคะ
กลัว
ตัวเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ตัวละพันค่ะ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ มันไม่ขอบตานะ ถ้าขอบตาตัวละเจ็ดร้อย
อ๋อเนี่ยหนูไปดู หนูนั่นไงหนูลูกป้อนหนูมาดูดู นี่
เฮ้ยอยากได้ตัวลูก
พี่เขาหยิบให้ อุ๊ย
เฮ้ย
แม่นี้เจ็ดร้อย
เฮ้ย อยาก ให้มา เฮ้ยสามตัวเลย
ไม่ขนมันเป็นขี้เรือนนะ
มันเป็นลูกป้อนมันยังไม่ออกมันตัวเล็กอยู่ไงมันยัง อันนี้อายุเท่าไหร่อะคะ
โหยอมมือไปจับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
จับได้
เดือนหนึ่งเหรอคะ
จับได้
เดือนหนึ่ง
เรายังไม่ซื้อไงเราอย่าไปจับ
มัน เขาให้จับไง อันนี้คือเดือนหนึ่งนี่เอาไปเลี้ยงแล้วมันจะเชื่องไหมคะ
เชื่องค่ะ
เอ่อ
ลูกป้อนเดือนหนึ่งนี้คือมันยังเด็กอยู่ค่ะมันยังไม่โต
น้องถือให้
อ๋อ
ดูเอง
เขาถือไม่เป็นไรหรอก
มันเลอะเสื้อ
เลอะ
เห็นไหมมันเป็นขี้เลื่อยเลอะเสื้อ
เด็ก ไม่เป็นไรหรอก
อืม
โอ้ อันนี้อันนี้คือไม่ขอบตาใช่ไหมคะเอ้ยนี่คือขอบตา
อันนี้ขอบตาถ้าไม่ขอบตัวละพันจ้ะ
ไม่ขอบมันจะสวยกว่าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอามือไปจับหน้าจับหน้าทำไมอะลูก
อืม
เห็นว่า
ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นตรงที่หนูยังไม่ได้จับแต่จับแต่ตรงนี้
สโหนสโหนจะเอาขอบตาหรือไม่ขอบตาคะ
ทั้งสองตัว
ไม่อันนี้มันไม่มีสีฟ้าใช่ไหมคะ
มีเป็น ฟ้ามีค่ะมันออกนวลนวล
อ๋อ อันนี้พันหนึ่งอันนี้ก็ขอบตานี่คะ
อันนี้ไม่ขอบ
อ๋อ ตัวนี้ตัวละพันตัวนี้ตัวละเจ็ดร้อยสโหนตัวไหนคะ
นะจะเอาทั้งสองตัวเลย
เอาสองตัวเอาเอาเอาสองคู่ละเท่าไหร่คะลดได้ไหม
หนูหนูให้ตัวละหกร้อยถ้าพี่เอาสองตัว
อันนี้มันจะเป็นสีเขียวเหลืองอะคะ
ใช่ค่ะโตขึ้นหัวมันจะออก
หนูชอบตัวเนี้ยเหมือนกันอะ
หัว หัวดำปนส้ม
อ๋อ อันนี้มีมีให้เลือกแค่นี้สามตัวนี้เองเนาะ
มันเหลือใช่ค่ะมันเหลือสามตัว
แล้วมัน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 ร่าเริงไหมอะตัวนี้
คือแบบนกมันยังเด็กอยู่ค่ะมันก็จะแบบเป็นแบบนี้มันยังไม่โตเหมือนแบบมันยังกลัวๆค่ะ
อ๋อ อืมอืม
อยากอุ้มอ่ะ
มันจะขี้กลัวไหมอะอ่ะอ่ะ
แม่อุ้มมาให้หน่อย
อ่ะ
เฮ้ย
มันยังสั่นอยู่เลยกลัว ถ้าโตเท่านี้มันคือกี่เดือนนะคะ
มันชอบตัวจี้
โตเท่าไหร่จ๊ะ
ถ้าสมมติว่าตัวมันจะใหญ่ไปเนี่ยกี่เดือนนะคะสามเดือนได้อย่างเงี้ย
สามสี่เดือนนะคะเนี่ย
สามสี่เดือน
มันตัวตัวจะประมาณนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวหกไอ้ขนมเดี๋ยวหก
เมื่อกี้เน่
จับเสื้อมันดิที่เริ่มมันติดเสื้อมัน
เมื่อกี้
เอาจับจะจับก็จับแล้วถือให้
เมื่อกี้มันกัดอันเนี้ย
เออมันนึกว่าเล่นได้ไงลูก ที่เขาให้ตัวละหกร้อยหนูเอาสีอะไรอะคะ
เอาทั้งสองตัวเลย
เอาสองตัวไงเลือกสิเอาตัวไหน
ตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่า
เออ
มันมันมันดูได้ค่ะดูได้อยู่แบบเพราะมันยังเด็กอยู่ถ้าโตขึ้นหน่อยมันจะดูแบบไม่
มันยังไม่รู้
แม่
ออกแต่นี้ดูได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่ามันยังเล็กอยู่
แม่ข้างในนั้น
อันไหนคะ
ใส่ใจนะ
อ่ะหนูเลือกสิเอาตัวไหนคะ
จะเอาสองตัวเลย
สองตัวใช่แต่ในนี้มันมีสามตัวไงลูกเอาตัวไหนออกอ่ะ
เดี๋ยวไปเดินดูกรงก่อนไหมอะเดี๋ยวไปเดินดูกรงก่อน
อันนี้มันเล็กอยู่ไม่ต้องเลี้ยงใส่กรงก็ได้นะ
อ๋อ
หรือว่าจะแบบเลี้ยง
ได้มาแล้วนะคะนกอะค่ะ
นกขี
เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะคะ
มันสังเกตนะครับ เวลาที่เราชงอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่าอาหารยังจับตัวเป็นก้อนอยู่เนี่ย ผมแนะนำว่าให้ให้ให้เราเนี่ย ชงให้เข้ากันให้ได้
ชาเขียวมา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 ชาเขียวโอ้ย
ให้มันเดินนะเดี๋ยวให้มันเดินขึ้นหนู
ชาเขียวชาเขียวมานี่เร็ว
เออให้มันเดินขึ้นขึ้น ขึ้นนิ้วหนูอ่ะชาเขียวไป
ชาเขียวมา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 อ๋อย
อ่า
เฮ้ยอะไรมันกัดนี่
ให้มันเดินขึ้นมือหนูสิ
มันมันกัดนี่
ไม่กัดหรอกลูกให้มันเดินขึ้นมือหนูสิมันจะได้ชินลูก เอาค่อยๆหยอดไปลูกแต่หนูค่อยๆบีบค่อยๆบีบลูกเอาเข้าไปลึกๆโอ้ยพอก่อนพอก่อนเอาเข้าลึกๆก่อนเอาเข้าลึกๆเอาเข้าลึกๆแล้วบีบอ่าบีบเลย บีบค่ะค่อยๆบีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บีบได้ไง
เอาเข้าลึกๆเอาเข้าลึกๆเออลึกๆแล้วบีบเออ บีบเลยบีบเออ <laughs> ตัวนี้กินเก่งมาก หนูไม่เอาลมเข้าไม่เอา อยู่นิดนึงใช่ไหมให้นิดเดียวได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่าให้เยอะนะลูกเพราะว่ามันกินไปแล้ว อืมตัวนี้กินเก่งมากชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
ชื่อชาเขียวชาเขียวกินเก่ง
เฮ้ย ชาเขียวอะไรอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าบูฮาวาย
อืมบูฮาวายหลับแล้วค่ะ อืมชาเขียวร่าเริงมากเลยลูกชาเขียวกินเก่ง
ใช่ชาเขียวล่าเลย
ชาเขียวเป็นตัว เมีย
ใช่
บูฮาวายเป็นตัวผู้
ใช่
อืม
บูฮาวายตัวผู้
พอแล้วลูกไม่ได้แล้วลูกพอแล้วค่ะ
ก็แค่แกล้งแกล้งเล่น
ไม่เอา
แกล้งแกล้ง
แต่หนูไม่บีบให้มันแล้วนะคะเพราะมันกินไปแล้วลูกเดี๋ยวมันท้องแตกตายแล้วค่ะ
ให้มันเลียเอาค่ะ
อ่าให้มันเลียๆได้
ให้มันเลียเลีย
เดี๋ยวมันท้องแตกลูก ดูดิ ชาเขียวกินเก่งมากเลยลูก
เลียใหญ่เลย
อื
กัดหลอดอีก
มอืมความสุขไหมคะ
นี่
ต้องต้องตั้งตั้งใจเรียนนะคะเดี๋ยวไปทำใบงานกี่หน้าคะสิบแผ่นนะ โอเคไหม
ค่ะ เฮ้ยอยากกินอีกอ่ะ อยากกินอีกเนะให้มันเลียเลียเอา ตัวนี้กินเก่งมา
หนูไม่บีบนะหนูไม่บีบค่ะมันกินไปเยอะแล้วลูก
ก เลอะหน่อยนึง
เดี๋ยวท้องแตกไม่บีบสิไหนคุยกันแล้วไง
ให้มันเลีย หนูก็ทำแบบนี้แกล้งแกล้งเล่นทำเป็นบีบ
ก็หนูบีบอะลูก อ่ามันกินพุงแตกตายนะลูก
หนูจับเบาๆเฉยๆให้มันเลียเลียเอาให้มันกินแค่กระจิบเดียวก็พอแล้ว
อืม อืม อืมอืมตัวนี้เก่งอ่ะตัวนี้
ให้มันเลียหลอด
ชาเขียวเก่งมากเลยอ่ะชาเขียว
เฮ้ย
กินเก่ง
ช่วยกินเก่ง
ร่าเริงด้วยพอแล้วลูกไม่บีบนะคะ
ยังไม่ได้บีบเลย อยากกินอีกเหรออยากกินอีก
กินอิ่มแล้วไงเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เหมือนตัวหนึ่งจะมีไข่อ่ะ
กินอิ่มแล้วหลับแล้วลูก
อิ่มก็นอนต่อ ชิลมาก มันชิลจริงๆ
อืม